ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเฮฮาฮอดบ้านแล้วบ่จ้ะนี่
ฮอดแล้วครับกำลังนั่งรออยู่พอดีมาบ่น้อมาบ่น้ออยู่
มานั่นตัวหนูอันสิมาขอโทษ เอฟ ซี นั่นตัว
โอ้ยให้แต่หาหาบ่ให้หกหก
อัน เอาหนูลืมสิพ่อเฮฮาหนูมีเลขหกหกเขียนไว้ตัวบักใหญ่หนึ่งหนูว่ามันสิออกเปิดโทรศัพท์พ่อเฮฮานี่ล่ะหนูว่า
โอ้ยแม่นอีหลีตัวละเนาะ
บัดที่นี่ มันก็บ่สมกับคำเว้าเนาะ เอา เมื่อวานนี่มันมาลืมได้จังไดหนูก็เลย เสียใจเลยไปจมกับปูอันเสืออยู่
ครับ
ว่าปูเสือ อันหนูเป็นหยังคือไปเล่มเลขหกหกครั้งที่หนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์สิให้พอเฮฮาไปลงทุน งงเลยน่ะแปลกพ่อปูเสือแล้วก็เลยว่ามันเป็นน้ำดวงอีหลีเนาะโยม
<laughs> ห้าห้าแปดแปดสามสามสี่ห้าห้าแปดแปดสามสามสี่
ขนาดปูอัน ถ้าแม่นหนูก็บอกพ่อเฮฮาอยู่ว่าหวยสิมาเบิ้ลเด้อวันจันทร์หนูก็เว้าอยู่
ครับ
เบิ้ลเป็นสามคู่ไปลืมหกหก เพราะวันเขียนไว้เลยหกเจ็ดหกห้า
ครับ
แล้วก็หกหกมันบ่เลขติดหกหนูมันสิมีสามคู่
ครับ
หกห้าหกเจ็ดหกหกเอาหนูไปให้ตั้งหกห้ากับหกเจ็ดหนูลืมหกหก พอเลขออกมาหนูก็โอ้ยเสียใจตัวไปจมกับอันปูนเลยบัด
<laughs>
อุตส่าห์เป็นมันใจก็พอให้ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลขรุดจังสี่ก็อายก็ปูเฮ็ดจังไดบัดนี้
ครับ
<laughs> ปูกัน ปูการให้พอให้ห้ามีสองศูนย์เนาะ แต่เราไปลงช่องอันบ้าวที่บ่มีดีพอให้ห้า
ครับพังปูเขาอยู่สองปี
โอ้ยอาจ ถ้าแมนแต่เราไปให้พ่อใหญ่ที่นั่นน่ะบ่มีสองศูนย์
ครับ
มันปูเป็นอีหยังสิกรรมอีหยังบังปูปูอัน ก็ให้ช่องพ่อให้ห้ามีสองศูนย์ไปให้พ่อใหญ่ที่ผสมกับคำเว้าว่าเลขปูบ่เคยหลุดจักเทื่อ
อืม
หนูก็ไปเว้ากับปู เราก็ว่าเราเอาเลขให้อันพ่อใหญ่ที่ผิดคือกัน หนูก็เลยว่าโอ้ยแปลกนะนี่ไปผสมกับคุยเลยหนูไปคุยกับพ่อเฮฮาบ่ได้ปล่อยจังโดน
ครับ
มั่นใจสิไปให้พ่อเฮฮาที่พุ่นพุ่น เอาพ่อเฮฮาอัดคลิปแล้วบ่นี่
อ่านแล้วครับ
โอ้ขอโทษเด้อสวัสดีค่ะ เอฟ ซี พ่อเฮฮาแม่รัตมณีขอโทษทุกท่านเด้อ เลขมันมีมันเป็นหยังคือเป็นจังซี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเมื่อวานนี่
ครับ
พอเลขออกมา โอ้ คนที่เพิ่นฮู้ว่าหวยหนูเป็นจังไดเพิ่นอาจสิได้อยู่เนาะพอเฮฮาหวยหนูมันสิฉุยเทละแต้มเนาะ
ครับผม
แต่ปัจจุบันบ่ได้ฉุยแล้วเมื่อวานมันลืม ให้หกห้าแล้วข้ามไปหกเจ็ดเลยนะพอให้ห้าหนูก็เลยงงอยู่เพราะพอให้ห้าถามหนูอยู่ว่าเลขมีแต่คู่แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
ก็เลยว่าเอาหกสามแล้วก็สิอันเอิ้นข้ามไปเป็นเลขเบิ้ลบัดที่นี่หนูว่าเนาะก็มีสามสามแปดแปดห้าห้า
ครับ
หนูนึกว่าหนูเอาหกหกไปแล้วนั่นนะพอให้ห้าหนูไปข้ามได้จังไดบัดที่นี่
อืม
แก้มือไหมมือนี่ เขาแท้
อ้าวแก้มือใหม่แก้มือใหม่เข้าแน่
ค่ะเพราะว่าหนูอันนอนบ่หลับที่เมื่อคืนหนูคิดหลายปวดหัวอีก มันบ่น่าพลาดนะมั่นใจจนสิไปให้พ่อเฮฮาลงทุนพนันเนาะมันพลาดได้จังไดคิดเบิ่งพ่อเฮฮา
อืม
หนูก็งงคือกัน
ครับ
ว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดมันก็พลาดจังซี่ล่ะมันบ่น่าพลาดเลยเขียนไว้ตัวบักใหญ่หนึ่งหกหกหกเจ็ดหกห้าตัวบักใหญ่หนึ่งนี่ก็สิมีอีกหกเจ็ดหกห้านี่พ่อเฮฮานี่หนูเขียนไว้แล้วนี่
ครับ
เอาเริ่มเลยเนาะขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะแก้มือใหม่มื้อนี้เข้าแท้ละ
อืม
มั่นใจ แล้วมื้อนี้
อืม
โอ้ยเตรียมเลยพอห้าสามตัวมีสองหางเด้อค่ะ
ครับ มามาครับ
เจ็ดหกแปด เจ็ดหกแปด
เจ็ด หกแปด
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
อันที่สองตัวมีเก้าหางเด้อพอฮะ
ครับ
มีหกเจ็ดหกเจ็ดหกแปดหกห้า
หกเจ็ด หกแปด หกห้าครับ
อ่าหกสอง ห้าศูนย์
หกสอง
สองหนึ่ง ค่ะ
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์แล้วยังครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ศูนย์สี่สิบแปดสิบเก้าศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ
ครับ ศูนย์สี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า โอ้เด็กงาม
คือหนูฝันว่าหนูได้ศูนย์ให้ผู้หญิงดิพอให้ห้าได้ศูนย์ให้ผู้หญิง เขาโกงเงินหนูหายูโร
ครับ
เนี่ยหนูก็เลยมั่นใจว่าเลขหนูมันเข้านะพอให้ห้ามาโกงเงินหนูหายูโรหนูศูนย์ให้เขาหนูก็เลยเอาศูนย์สี่มาใส่ตอนแรกว่ามีศูนย์สี่เด้
ครับ
ศูนย์ให้ผู้หญิงเด้มันคิดนี่ ตอนแรกหนูมีแค่แปดคู่เลขนะ มันได้ศูนย์ให้ผู้หญิงเลยเอาศูนย์มานำเอาเน้นเน้น
ครับ
เน้นสองหนึ่งเก้า
เน้นสองหนึ่งเก้าครับ
แล้วก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าครับ
สองหนึ่งสองหนึ่งกับศูนย์สี่
สองหนึ่ง ศูนย์สี่
ค่ะเน้นซ้ำนี่ล่ะ
เน้นสามคู่สามหาง มือนี้มือนี้เส้นเป็นยังไงครับ
ค่ะ บ้านได้
เส้นเส้นเป็นยังไง เส้นเป็นตามาบ่
มันสิได้อยู่หนูว่านะ มันม่านตัวคือจังงันขนาดวันจันทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แท้ๆมันพลาดไปได้จังไดแค่แต้มเดียว
ครับ
ว่ามันเอาให้แล้วนะพอฮะมันเลขเลข วันจันทร์เนี่ยหนูเสียดายมากเลยนะเพราะหนูมั่นใจค่ะจะสิให้พ่อให้ฮาลงทุนวันนี้หนูก็มั่นใจคือเก่านั่นล่ะพ่อให้ฮาร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่า
ครับ
เพราะว่าหนูเอาเลขไปเสี่ยง มันบ่มีเลขดับเลยเพราะว่ามื้อนั้นหนูได้ไปเสี่ยงมันมีเลขดับโอ้จังหลายตัวพ่อให้ฮาดับตัวซ้ำ
ครับ
เพราะว่าอันหนูไปเสี่ยงตอนแรกวันเสาร์ เขาบอกว่ามันบ่มาตัวนี้หนูก็เลยไปเสี่ยงใหม่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็เลยได้เลขกันนี้ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นั่น
ครับ
โทรไปปล่อยนะเอาหกหกให้พ่อให้ห้า งวดนี้ก็คือเก่าพ่อให้ห้าหนูก็มั่นใจคือเก่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่รัฐวันนี้ไปไสล่ะ
เวลามานี่เราไป
เงียบแต่แม่รัฐ
เวลาวันนี้ก็มาจากตลาดแล้วไปเฮ็ดคลิปทางพูนเพราะว่าไปงานสีดำมามื้อนี้ ก็เลยฟ้าวมาลงคลิปฟ้าวมาเฮ็ดคลิป
เฮ็ด เห็นอันปูเสือจมขึ้นฮอดเจ็ดกินดานหนูก็ยังขึ้นฮอดเลาอยู่เลาเป็นจั่งใดเลาเงียบแท้
เราก็
บ่เห็นเลาโดนหรอก
เราก็สบายดีอยู่แต่ว่าเราก็บ่ค่อยมาเมื่อเช้าเรามา ช่วงครับ
จ้าแม่นแต่ก่อนเห็นเลามาดูดู
ครับ
เลาเป็น คนสนุกเฮฮาเนาะเกจินดาผู้ใดก็คือเลานั่นล่ะ
ครับ ครับ
บ่เห็นเลาโดนว่าเอ้าเลาเป็นหยังคือเงียบแท้แต่ก่อนเลามาดูอยู่ เลาคือบ่ค่อยมาล่ะพักหลังๆบอก
เรา เราบ่ค่อยมาช่วงนี้ เราก็ห่างๆมา
งานเลาก็หลาย
ครับ
ค่ะ
เอาฟัง
บัดทีนี้หนูก็มั่นใจคือเก่าล่ะค่ะทวนเบิ่งพ่อเฮฮา
อ้าวฟังทวน เอฟ ซี ตาม จดตามเด้อกันผู้ อันบ่มั่นใจก็จดตามอีกรอบนะครับ ตำลาวสาวเยอรมัน ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วเด้อนี่ครั้งที่แรกให้ห้าห้าสามสามแปดแปดเบิ้ลหกหกโอ้ย พอดีได้ยินว่าหกหกเปล่าแล่นมาเบิง
ลืม
มีตั้งแต่ห้าห้ากับแปดแปดสามสามโอ้ยสิวิปิดว่าซั่นดอก
เสียดายเนาะพ่อเฮฮางวดนี้ล่ะบ่
อ้าวสำหรับมื้อนี้บัด สำหรับวันนี้วันที่เก้ากรกฎาคมหกแปด
ค่ะ
สามตัวเจ็ดหกแปด สองหนึ่งเก้าถูกต้องปะครับนี่
ค่ะแม่นค่ะ
ขีดเส้นใต้เน้นไปที่สองหนึ่งเก้านะครับ ต่อไปเป็นสองตัว หกเจ็ดหกแปดหกห้า หกสอง ห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เด่นเน้นหนักขีดเส้นใต้สองหนึ่งศูนย์สี่กับหนึ่งเก้าสามคู่สามหางมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสั่น ครบบ่เก้าหางนี่
ค่ะ ครบค่ะ มันสิออกในนี่ละมื้อนี้มันบ่มีเบิ้ลดอกมื้อนี้บ่เบิ้ลแน่มื้อนี้บ่เบิ้ล
อ้าว ครับออก บ่ บ่เบิ่นมันบ่ครับอ้าวขอบคุณสาวเยอรมันมากๆเลยนะครับผม
มานี่มาใจมันก็มาอีเนาะพ่อเฮฮาขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ เอฟ ซี โชคดี
ครับ ขอบคุณครับ